ต้นลำไย ต้นลำไย เริ่มติดลูกละลำไย อันนี้ต้นบักเขียบ กำลังแตกยอด แตกดอก บักเขียบของภาคอีสานบ้านเราเรียกอะไรวะ บ้านเราเรียกอะไรนะ นึกไม่ออก ทางเหนือเรียกอะไรไม่รู้ นึกไม่ออกค่ะ นี่ติดดอกแล้ว ดกอยู่นะ ต้นกล้วย นี่บ้านหลังแรก มียุ้งข้าว อันนี้คือยุ้งข้าว ที่บ้านเลี้ยงผึ้งด้วยนะ เห็นรังผึ้งไหม ที่บ้านเลี้ยงผึ้งด้วยเนี่ย เห็นปะ รังผึ้ง มีสามรัง เลี้ยงผึ้งสามรัง เข้าใกล้ไม่ได้เป็นตาย่าน <laughs> มีรังผึ้งสามรัง อยู่ตรงข้างยุ้งข้าว รังผึ้งสามรัง บรรยากาศดีอยู่บ้านมีต้นขนุน อากาศดีมาก ดูดิท้องฟ้าก็สวยงาม มีต้นลำไย อันนี้ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง นี่บ้านหลังที่สอง นี่บ้านหลังที่สอง ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะไฟอยู่เนี่ย เนี่ย ตรงเดินมานี่ก็จะเป็นต้นมะไฟ นี่ต้นมะไฟ ที่ติดดกดก ต้นมะไฟก็จะติดดกมาก อยู่บ้านสวนเรานะ ของกินเยอะแยะ ของกินเยอะ เราไม่ต้องกลัวอดนะ ที่สวนเราเนี่ย ดูดิ ตามสวนตามอะไรของเราเนี่ย ต้นกล้วย ป่ะ ดงพริก กล้วย อันนี้ก็ติดลูกแล้ว นี่สวยไหมต้นสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ต้นอะไรเนาะนึกนึกไม่ออกลืม ลืมชื่อละ เออ เกาลัด นึกตั้งนาน <laughs> ต้นเกาลัด นี่ติดลูกแล้วนะ ติดลูกแล้ว มีลูกมีดอกแล้ว แต่จะทันไอ้ตัวนี้ป่ะไม่รู้เนี่ย กระรอกเนี่ยเต็มบ้านเลย กระรอกเยอะมาก กระรอกเป็นสิบอ่ะ จะทันมันป่ะไม่รู้